迷わずに今夢中だらけの世界を。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกับเจ๊เอง Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเจ๊จะพาไปดู dungeon พิเศษดันหนึ่งค่ะ มันมีดันที่ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูบัตรกันก่อนเลยนะคะ สืบเนื่องมาจากว่าเจ๊ไปสุ่มบัตรจากแม่หมอมาค่ะไปสุ่มกาชามานั่นเองแกไปเปมาจ้าก็ได้บัตรนี้มานะคะบัตรนี้มีชื่อว่า Gate of Destiny Ticket นั่นเองแกบัตรเนี้ยมันจะใช้ลงดันที่เป็นแบบคล้ายๆเป็นดันที่ไว้สำหรับเก็บ wild soul อะไรอย่างเงี้ยแกนึกออกปะแต่มันจะไม่ได้เก็บแบบเป็นชิ้นส่วนอะไรอย่างนี้นะรู้สึกว่ามันจะได้เป็นตัว wild soul มาเลยค่ะแกค่ะ อันนี้เจก็ยังแบบว่าเพิ่งจะเคยลงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองไปลงกันดูนะคะว่ามันจะแซ่บขนาดไหนเนาะ อีบัตรตัวเนี้ยเราจะได้จากการสุ่มที่นางคนนี้ค่ะแกเดี๋ยวเจจะให้ดูว่านางมีอะไรบ้าง ก็ไม่รู้ว่าจะสามารถเอาอะไรไปแลกได้หรือเปล่านะคะแต่บัตรนี้มันจะเป็นบัตรที่อยู่ในระดับเกรด A ค่ะก็ค่อนข้างที่จะสุ่มได้ยากพอสมควรเลยนะคะแต่เจมีบุญเวอร์คือสุ่มมาได้ประมาณ2ใบนะคะ หรือไม่ถ้าเราสุ่ม ตัวกาชานี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้แต้มมาค่ะแต้มที่เป็นเหรียญรูปดาวข้างบนเห็นไหมเอ่ยที่เจตอนนี้เจมีอยู่ทั้งหมด 1,980 แต้มนั่นเองถ้าเราสะสมแต้มนี้ครบ 3,000 แต้มเราก็จะแลกบัตรนี้ได้นั่นเองค่ะ Gate of Destiny Ticket ทีนี้เรามาดูกันว่าบัตรตัวนี้นั้นเราจะไปใช้ลงดันที่ตรงไหนนั่นเองค่ะแก เอาล่ะสำหรับดันนี้นะคะก็อยู่ที่เมืองอัลคีฟนั่นเองค่ะแกอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะแกอยู่ในเมืองหลวงอยู่ในมหานครของเรานั่นเองค่ะแกค่ะมันก็อยู่ที่ NPC ตัวหมาตัวเดิมนั่นแหละ หมาจากEP ที่แล้วนั่นเองค่ะที่เจ๊พาไปแนะนำเกี่ยวกับตัว Specialization นะถ้าใครจำได้นะคะ เจ๊จะอยู่ตรงนี้เจ๊กดให้ดูก่อน วิ่งขึ้นไป ก็จะอยู่กับเด็กผู้ชายคนนี้ค่ะอิคารัตนั่นเองค่ะแกค่ะเป็นชายหน้าตาดีอายุไม่เกิน18ปีบริบูรณ์นะคะ กดที่นางไปปุ๊บนางจะอยู่ที่หัวข้อแรกเลยค่ะนั่นก็คือ Gate of Destiny นั่นเองค่ะแก ดันเนี้ยมหัศจรรย์อะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมแกมันดีตรงที่ว่าเราสามารถพาเพื่อนไปลงปาร์ตี้ได้ด้วยแก โดยที่เพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสียใบ gate เลยค่ะไม่จำเป็นต้องมีตั๋วเข้ามีแค่ตั๋ว Energy ก็พอ แต่ว่าตั๋วเข้าดันนี้เนี่ยมันจะใช้สำหรับหัวตี้เป็นคนออกเท่านั้นนะคะสำหรับลูกทีมหรือสมาชิกตี้เนี่ยก็ต้องเสียตั๋วทั้งหมด6ใบด้วยกันนะคะหัวตี้ก็ต้องเสีย6ใบเนาะแกเนาะสรุปคือหัวตี้เนี่ยต้องเสียทั้งตั๋วเข้าแล้วก็ใบ Energy ที่ใช้ลงด้วยนะคะ6ใบเนาะดูเสียเยอะกว่าเพื่อนไม่ค่อยคุ้มเลยใช่ปะล่ะ แต่มันดีตรงอะไรรู้ปะแกดันเนี้ยมันจะมีเงื่อนไขว่าเวลากดเข้านางจะบอกว่าถ้าเราเข้ากับ member เยอะๆเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ wild soul หรือว่าอุปกรณ์การอัพ wild soul ที่มากขึ้นกว่าเดิมนั้นค่ะแกคือมันดีมากอะใครมีตั๋วก็อย่างงกนะคะชวนเพื่อนชวนญาติชวนพี่ชวนน้องชวนเพื่อนฝูงไปลงด้วยนะคะแกหรือใครไม่มีบัตรก็ลองมายืนหาปาร์ตี้โง่ๆตรงนี้ดูนะคะเผื่อจะมีคนพาเราลงไปด้วยนั่นเองแกอ่ะตอนนี้เจก็มีเหยื่อมา1คนนะคะ เป็นยาเจเอง เดี๋ยวเจจะพาลงนะคะเราลงกันไปเลยค่ะอย่าช้า ตื่นเต้นมากอ่ะคือนางจะสุ่มไว้ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะคะ ขอให้เจอตัวตีง่ายๆแล้วกันเนาะพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ นางก็จะมีแจ้งเตือนบอกเห็นไหมคะThe more party member each Gate of Destiny นะคะ the more prize the leader will receive นะคะเหมือนมีความรู้สึกว่าหัวหน้าทีมเนี่ยจะได้รับ ชิ้นส่วนที่มันมีเขาเรียกว่ามีเกรดหรือว่ามีมูลค่าที่มันมากกว่านั่นเองค่ะมีโอกาสเยอะกว่ายิ่งมีสมาชิกในปาร์ตี้เยอะโอ้คุ้มไปอีกอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะไปหลอกคนมาลงดีเวอร์อ่ะกดไปเลยค่ะอาจจะสังเกตว่าหัวตี้เนี่ยจะใช้ทั้งหมด1ใบนะคะแล้วก็ NG 6ใบนั่นเองนะคะ ไปแล้ว โหยมีความตื่นเต้นมาก แต่ดูเหมือนว่ามันก็เหมือนกับดันปกติทั่วไปของเรานั่นน่ะ ไม่เป็นไรระหว่างนี้เจ๊ขอไปเก็บผักเก็บไม้เก็บหญ้าก่อนแล้วกันเนาะมันก็จะมีบอสใน map อยู่เหมือนเดิมแกอยู่ฝั่งนู้นไง ก็คงจะเป็นบอสที่แบบหน้าตาคล้ายๆกับบอสทั่วไปที่เราเคยลงนั่นแหละมั้งแต่นางก็อาจจะยกมาไว้ในดันนี้ด้วยอะไรอย่างนี้ถือเป็นแบบ special monster แต่ดีเนาะที่นางแบบว่าไม่ให้เราวิ่งไกลเวอร์นางยังมีความแบบอยู่ใกล้ๆเราอะไรอย่างนี้ถ้าให้เจ๊เดาเนี่ย map นี้ต้องเป็นอีพวกแบบว่า ไรฮอนหรือว่าเป็นพวกนาฬิกาหรือเป็นพวก golem แน่นอนเลยค่ะหรืออาจจะดวงซวยหน่อยอาจจะเจอลิงเชียร์ลีดเดอร์นะคะยกแขนวนไปตีไม่โดนค่ะ
Okay.
เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่บอสอยู่แล้วแกเป็นตัวอะไรนะตัวอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นโคกเกอร์นั่นเองค่ะแกขานางจะตีง่ายไหมอะลองทะเลาะกับนางดูก่อนนะคะเผื่อนางอาจจะตีง่ายขึ้นมาค่ะ ซัดนางไปก่อนนะคะเรามีเพื่อนมาด้วยเราไม่ต้องกลัวเราตีโง่ๆก็ได้เดี๋ยวเพื่อนก็ยิงค่ะเพื่อน damage แรงเวอร์ เราฟันนางไปก่อนนะคะ เหมือนนางจะตายง่ายมากเลยอะแก ทุบนางไปก่อนค่ะ โดยรวมแล้วนางก็ตีไม่ยากนะแต่นางยังมีความน่าลำไยตรงที่ว่านางแบบชอบมุดดินแล้วก็มีพิษอยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเจ๊จะทำการตัดไปตอนที่นางใกล้จะตายเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าลำไยนางมากค่ะนางมุดดินเก่งมากขอทะเลาะกับนางแป๊บหนึ่ง
Okay.
เอาละค่ะตอนนี้นางก็ใกล้จะตายแล้วนะคะแต้มบุญของคุณใกล้จะหมดกรุณาเติมแต้มบุญด้วยค่ะมาค่ะรีบๆตายค่ะเจ๊อยากได้ไวโซเวอร์เจ๊เป็นนักล่าไวโซแห่งชาติค่ะโอ๊ยตายแล้ว มุดเก่งอ่ะคือจะบอกว่าเห็นนางอย่างเงี้ยนางตีแรงมากแก ตายไปหลายชีวิตมากมองแท่งไปเยอะมากด้วยความประมาทไงโอ๊ยตายละอย่าพุ่งมาออกมาแล้วค่ะ นางตีแรงมากอ่ะคือแนะนำนะคะว่าจัดสรรอาวุธมาดีๆจัดสรรเพื่อนมาดีๆอ่ะตายแล้ว ลาก่อนค่ะ มาเราจะทำการสูบไวโซนางกันค่ะว่าเราจะได้ไวโซอะไรเนาะอ่ะผู้ชายสูบค่ะ ปึ๊บ ได้อะไรบ้าง ไม่ได้อะแกตายแล้วเฮ้ยแกแต่นางได้ของอะไรมาด้วยอะนึกว่านางจะการันตีว่าเราจะได้ wild soul ซะอีก แต่ว่านางให้ชิ้นส่วนในการตีบวก wild soul มาแบบเยอะมากแก แล้วสังเกตดูว่าชิ้นส่วนในการตีบวก wild soul น่ะจะได้เป็น 4 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 3 ดาวเกือบทุกอันเลยอะแกโอ้ยมันดีมากเลย แล้วนางก็ให้กล่องอะไรมาด้วยแกเป็นกล่อง Fate Gate Chest แล้วก็ Fate Silver Chest นะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องกันดีกว่าค่ะว่าเราจะได้อะไร
Okay.
เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรอยู่ใน boxes ลองเปิดดูนะคะ Open to get Crystal of Fate 20 อันเหรอ Crystal of Fate คืออะไรอะลองเปิดดูนะคะ อ๋อ ได้หินนี้ หินนี้ฉันจำได้ว่านางไปแลกของได้ค่ะแก เปิดเลย ได้รอบละ 20 อันนั่นเอง ส่วนมาดูกล่องที่ 2 กันบ้าง กล่องที่ 2 นั่นคือ Crystal of Fate คูณ1ถึง2เหรอ Crystal of Fate คืออะไรอะเอาเราเปิดก่อนนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะได้ในจำนวนปริมาณที่มันน้อยกว่านั่นเองค่ะสำหรับกล่องสีเงินนะคะ ก็จะได้อันนี้มา ตัวนี้มันเป็นไอเทมที่สามารถทำให้เราเอาไปแลกของได้ โดยสามารถแลกของได้ที่ NPC ตัวนี้เหมือนเดิมค่ะ อีคารัสนะคะ หนุ่มน้อยหน้าตาดีนะคะ
Remain for me to unravel.
กดเข้าไปที่หัวข้อที่ 2 Demon Exchange เราก็จะได้โอ้ยมีของอะไรให้แลกเยอะแยะเลยอะแต่เราไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรอะไม่เคยแลกมา Random Light Mutate Wild Soul อ๋อ มันอาจจะเป็นหินที่เราไว้สำหรับอัญเชิญตัว Wild Soul ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะอัญเชิญ Wild Soul ที่เป็นธาตุนั้นๆของหินแต่ละอย่าง เห็นไหมอย่างสีแดงก็เป็น Random Titan Mutate Wild Soul ก็จะเป็น Wild Soul ประเภทเพิ่มโจมตีอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มมานะคะ Random Shadow Mutate Wild Soul จะเป็น Random ธาตุมืด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก debuff อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีนะ เก็บอยู่ประมาณ100ชิ้นนะแก ชาตินี้จะได้ไหมเนี่ย มาดูอันที่2กันบ้างว่าพวกนี้แลกอะไร อันนี้มันต้องใช้หินอันเนี้ยไม่รู้มันหามาจากไหนอะแต่นางสามารถแลก Wild Soul ได้เลยอะแก ก็มีทั้ง Wild Soul ตัวที่เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน แกเป็นประเภท mutate mutate นี้ เดี๋ยวขอดู orb ก่อนดูได้ไหมอะอยากเห็นอะดูไม่ได้ด้วย ขี้งกจังเลยอะอยากรู้ว่า Wild Soul ประเภทที่เป็น mutate กับ Wild Soul ธรรมดาที่เราใช้กันอยู่มันต่างกันยังไงก็ไม่รู้ว่า
Okay.
เอาละค่ะ อีกรอบหนึ่งที่เรามาลงกันนะคะแก โอ๊ยตายแล้วแกนี่เจอมังกรอะไรด้วยอะโอ้ยแกตัวนี้ไม่เคยเห็นน่ะ ตัวนี้เป็นมังกรเวล80หรือเปล่าวะแก ตายแล้ว รอบนี้มีลุ้นว่าเราอาจจะได้ของดีๆ หลังจบดันนะคะ มีความมโนไปอีกก็ขอให้ได้ของดีๆนะคะ มังกรตัวนี้ไม่เคยตีอะ เลเวลยังไม่ถึง นางมีไหมนางมีในสารระบบไหม ใครเคยตีนางแล้วมาบอกหน่อยนะ อารมณ์ไปละค่ะ รอบนี้คือเจ๊จัดเพื่อนมา4คนเลยค่ะ ประกาศหาตี้เลยค่ะ ยอมเสียสละมากค่ะ เป็นแม่พระผู้ใจบุญนะคะ ขอดูก่อนว่านางล้อตรงไหนได้บ้างนะคะ เป็นการรีวิวตัวนี้เป็นในตัวเลยแล้วกัน ก็ได้ส่วนอยู่นะแก โอ้ยเราได้ชิ้นส่วนใหม่มาอีกแล้วว่ะ กระเป๋าก็ไม่พอเก็บของ ผีมาก ทุบนางไปก่อนค่ะ อุ๊ยหยุดเวลานางเลยดีค่ะ อย่างนั้นแหละเลิศเวอร์โอ้ยเจ๊บับดูดซับความเสียหายแป๊บหนึ่งนะคะ ดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาเลยค่ะ แหกไหมอ่ะ ฉันจะช่วยดึงดีไหมฉันรอเพื่อนดึงก่อนแล้วกัน อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห นางมีระเบิดด้วย ร้ายนะเนี่ย เจ๊จะดึงปีกมันค่ะ มาเลยค่ะ ถ้ากระชากปีกมดลูกต้องพังแล้วแหละ ทุกคนเร็วๆ ช่วยฉันยิงหน่อย โอ้เลิศ ได้อีก็ ไม่รอดแน่ เอาเพื่อนเป็นลมค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ เอายาดมให้เพื่อนแป๊บอ่ะฟื้นค่ะ Hero Never Die นะคะ skill นาง advance มากค่ะ อยากจับนางมาเป็นม้าจังเลยค่ะ นางน่าจะมีสัตว์ขี่แบบว่าเป็นมังกรให้เราขี่ในเมืองอะไรอย่างนี้เนาะแกเนาะดูแฟนตาซีไปอีก ตอนนี้คือจะตีขาข้างนั้นน่ะ หามุมก่อนนะ โอ้ยตัวนี้ร้ายกาจนะเนี่ยเพิ่งเคยเจอค่ะ นางน่าจะอยู่เลเวล80หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะตีนางไปก่อนค่ะ โอ้ยแกเพื่อนเป็นลมอีกแล้วเป็นลมเก่ง รู้ไหมว่ายาดมมันแพง นางไปชุบนางก่อนนะ ตีกันไปก่อนนะคะ Hero Never Die มังกรกูก็ล้มเอาล้มเอา ไปตื่นค่ะหอยมากับแม่อย่าอู้ค่ะ เดี๋ยวเก็บค่าบัตรเลย นางตีแรงอยู่เดี๋ยวนี้อ้อเจ๊มีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งค่ะ เวลาที่เราสามารถเลาะชิ้นส่วนบอสได้1ชิ้นนะคะแกจำนวนการใช้งาน skill wild soul ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะอะ อีหอย ให้กูพูดก่อนก็ไม่ได้ ใจร้ายใจดำมากจำนวนการใช้งาน skill ของ wild soul ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อย่างเจตอนนี้เจสามารถ heal ได้7ครั้งแล้วแก คือดีมากนางเป็นลมอีกแล้วใครเป็นลมคะ ชุบก่อนค่ะ เราปล่อยให้เพื่อนตีไปค่ะ เราเอาเพื่อนมา เราต้องใช้เพื่อนให้เป็นประโยชน์นะคะ เนื่องจากเราเสียตังค์ในการเปย์บัตรมาค่ะ เพราะฉะนั้นอีพวกเพื่อนๆทั้งหลายมึงตีกันไปเลยค่ะ ตีให้กูด้วย กูจะนอนรอ ตายแล้วค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ ดาบพิชิตมังกรค่ะ ดาบเดียวเสียวถึงหลัง สุดยอดมาก เอาละเราจะมาดูดกันนะคะ ว่าเราจะได้อะไร รอบนี้ขอเด็ดๆนะคะ ขอได้แบบเหมือนเลขเด็ดอะขอแบบแซ่บๆเลย ขอดีๆ 5 4 3 2 ปุ๊บ
I can sense everything.
เฮ้ยแกมันมีโอกาสได้จริงด้วย เฮ้ยแกมันเป็นโซอะไรก็ไม่รู้ ได้โซฮียูมานะคะ เป็น soul ประเภท mutate หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราออกไปดูนอกดันกันดีกว่าค่ะ แต่ soul นี้เจได้ซ้ำแล้วอ่ะ
Okay.
เอาละค่ะ เดี๋ยวเจสืบเนื่องมาจากว่าเจได้ข้อมูลมานิดนึงค่ะ เพราะว่าเจสลับไปดูหน้าจอเพื่อนแล้วปรากฏว่าอีหีบอันเนี้ย เพื่อนที่มากับเราอ่ะ จะได้แค่หีบเงินเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้หีบทองนะคะ แก ส่วนหัวตี้อะค่ะ จะได้หีบทองมาเปิดด้วย เพราะฉะนั้นหีบทองจะได้แต่หัวปาร์ตี้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนเพื่อนจะได้หีบเงินไปคนละหีบเท่านั้นค่ะ ก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ หัวตี้ต้องเสียบัตร แต่ว่าได้ของที่ดีกว่า ได้ของที่เยอะกว่านะคะ ส่วนลูกทีมก็ไม่ต้องเสียบัตรนะคะ เสียแค่ใบ Energy พอนะคะ แต่ก็ได้ของกลับมาเหมือนกันเนาะ เอาละค่ะ นี่ก็คือ soul ที่เจได้มาเมื่อสักครู่นี้นะคะ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะจบคลิปกันนะคะ พอดีเจ๊ไปได้ข่าวเด็ดข่าวดวงมาค่ะแก คือตะกี้เจ๊ไปทำการสุ่มมาค่ะ สุ่มบัตรมาอีกค่ะ แล้วก็ได้บัตรมาด้วยค่ะ คือดวงดีเวอร์ค่ะ แล้วก็ไปลงมาอีกรอบนึงนะคะ หลังจากปิดคลิปไปแล้ว แต่ว่าไม่ทันได้อัดค่ะแก ปรากฏว่าไปเจอมอนพิเศษมาชนิดหนึ่งค่ะแกค่ะ เป็น monster เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าปรากฏว่าขาของมันค่ะ เป็นสีทองแก โอ้มันจะมีชิ้นส่วนที่มันเลาะได้ใช่ไหมคะสำหรับ monster 1ตัวค่ะ เจ้าเจ๊ไปเจอ monster ตัวนั้นนะคะ มันมีชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งค่ะ ที่มันเป็นสีทองค่ะ แล้วพอเราตีชิ้นส่วนชิ้นนั้นแตกนะคะ เราก็ได้นี่มาค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากยี่ดอกเสียดายไม่ได้อัดอ่ะ นี่ค่ะ อ๋อ เป็น soul ที่แบบว่าประเภท mutate นะคะ นางจะมีสัญลักษณ์เขียนติดว่า MUT นะครับ ประเภท mutate ประเภท mutate เนี่ยมันดียังไง มันจะเป็น soul ที่มีระดับดีกว่านั่นเองค่ะแกขา ซึ่งมันอาจจะเป็น soul ที่มีประมาณเป็น 2 ดาวนะคะ หรือว่าถ้าเป็น 1 ดาวเนี่ย stat ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะอ๋อจะสังเกตว่า skill นางเนี่ยจะเป็นเลเวล2ทันทีในขณะที่นางเป็น 1 ดาวเองแกดีอ่ะโอ้ แล้วแถม op นางก็ดีด้วยเห็นไหมแก แล้วค่าที่นางเพิ่มต่างๆ พวก buff พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็จะบวกเพิ่มขึ้นมากกว่า soul ที่อยู่ในระดับเดียวกันด้วยนะคะแก โอ้ดีไปอีกอะแก แล้วก็ตะกี้เพื่อนเจที่ไปลงด้วยเนี่ยก็ได้ soul มาเป็น soul 2ดาวค่ะแกไม่ได้โม ก็สรุปข้อมูลคร่าวๆที่ได้จากดันนี้เลยแล้วกันนะคะ ดันนี้มันจะมีโอกาสที่เราจะสุ่มได้ wild soul ค่ะ ก็มีโอกาสที่จะสุ่มได้ wild soul มากกว่าดันปกติทั่วไปเรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ แล้วก็ที่ได้ชัวร์ๆเลยคืออุปกรณ์ในการอัปเกรด wild soul เนี่ยจะได้แต่ในระดับที่เป็นเกรดดีๆ มาเกรด 3 ดาว 4 ดาวเอามาอัปเกรดอย่างนี้นะคะแก แล้วก็มีโอกาสได้ wild soul ที่เป็นระดับ 2 ดาวนะคะ หรือว่าเป็นระดับ mutate นะคะที่มี op แล้วก็การบวก status ที่สูงกว่า wild soul ทั่วไปนั่นเองค่ะแกค่ะ และที่สำคัญเรายังได้หินคริสตัลมาเอาไว้สำหรับแลกของอีกค่ะแก คือดีมากอะแก เปรียบเทียบกับดันนี้แล้วกันนะคะว่ามันต่างกันยังไงเนาะ ตัวดัน wild soul เนี่ยนอกจากดันนี้แล้วเนี่ยเราจะมีอีกดันหนึ่งค่ะ ก็คือเป็นดันอีเวนต์นั่นเองแกที่อยู่ประจำเมืองของเอาคีบอยู่ตรงกลางเมืองอ่ะแกจำได้ปะ ก็อยู่ที่ตัวนี้นี่เองนะคะ ตัวนี้เจ๊ก็ไม่ค่อยได้ลงนะ ก็เคยไปลงบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็คือตัวนี้มันก็จะมี wild soul เหมือนกันเนาะแก แต่ว่าดันนี้รู้สึกว่าจะเน้นการ drop เป็น wild soul ที่เป็นพวก material เป็น wild soul ที่ใช้ในการอัปเกรดเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งมันจะเปิดเป็นเขาเรียกว่าเป็นวันนะแต่ละวันนะคะ wild soul แต่ละธาตุเนาะ wild soul แต่ละประเภท จะเปิดไม่เหมือนกันนั่นเองแก ส่วน rate ในการที่จะ drop wild soul ที่เป็นตัวใหญ่มาเลยเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเทียบเท่ากับดันธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ แต่ว่าดันเนี้ยมันจะมีโอกาสได้หินอัปเกรดที่เยอะหน่อย นั่นเองนะคะแก แต่โดยรวมถ้าเทียบกับดันตะเกียดันตะเกียคือคุ้มกว่าคุ้มเวอร์ แล้วก็ดีมากค่ะแกขาได้ wild soul มาแบบเจ๋งอ่ะโอ้ ก็คลิปนี้ก็สำหรับใครเป็นสายเปย์สายกาชานะคะ ได้บัตรนี้มาก็คือดีมากค่ะ ก็เอาไปลงกันได้นะคะสำหรับคนที่อยากลงก็ไปสุ่มหานะคะ สุ่มไม่ยากนะแก มันเป็นชิ้นมันเป็นของรางวัลเกรด A ที่มีโอกาสสุ่มได้มากที่สุดในบรรดาของรางวัลพวกชุด costume ทั้งหลายที่มันอยู่ในกาชาแล้ววะแก ส่วนใครแบบไม่มีบัตรแต่อยากลงก็ลองไปยืนประกาศหาตี้ดูนะคะ ที่หน้าดันนะคะ เพราะว่าคนที่เขามีบัตรเนี่ยเขาก็อยากได้ member ไปลงค่ะแก เพื่อสิทธิประโยชน์ของตัวเองนั่นเองค่ะแกค่ะก็ถือว่า win-win กันไปทั้งสองฝ่ายเนาะแกเนาะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำดันนั่นเองค่ะแก Gate of Destiny นะคะแก
Look into my eyes, can't you see they're open wide? Would I lie to you, baby? Would I lie to you? Don't you know it's true?